เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตหรือว่าเกมเศรษฐีวันนี้มาสู่กับตัวละครนะครับผมวันนี้มีอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ก็คืออีเวนต์ของเคที่นะครับผมแต่มาในรูปแบบของการ Evolution นะครับผมก็เอาตรงๆนะคือผม กะว่า จะไม่ทำแล้วแต่ประเด็นคือมันเอามาล่อและพอล่อปุ๊บล่อไปล่อมามึงก็ให้ของดีมาแบบสุดๆเลย มันก็ให้แบบของดีก็ไม่รู้ว่าจะได้เหมือนกันนะครับผมก็เอาจริงๆนะมันก็ในใจก็อยากได้แต่เพชรมันไม่พอด้วยไงแต่ก็ไม่นึกว่า มึงจะให้ปิดน้อยมากโอ้โห ก็เลยแบบขอบคุณแล้วกันนะครับผมโอเคก็ถามว่า ตัวเนี้ยทำไมผมถึงอยากเลือก อีโวเคธี เพราะว่ามันอย่างน้อยกูจะมาจากการนี่ไงอย่างน้อยเอามาจากการมิเมียนอะ คือผมเอามาจากการมิเมียนตัวเดียวไอ้ที่เหลือผมไม่เอาอะไรอะผมไม่ได้สนอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมโอเคเราจะมาดูกันนะผมว่า skill นางมีอะไรบ้างนะครับผม skill ของนางก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับผม 85% นะผมใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดนะครับผมถ้าเกิดใครยังจำเคที่แบบ original ได้ก็ จะเป็นตามนั้นเลยนะครับผมก็พอใช้พื้นที่โลกมืดปุ๊บแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ตัวเองนะครับผมโอกาส 65% นะครับผมสร้างพื้นที่เอฟเฟกต์โลกมืดอีกทีหนึ่งเลยว่าได้นะผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่มาอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อตก landmark ของตัวเอง 75% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝ่ายตรงข้ามภายในเวลา2 turn ภายในแถวนะครับผมก็ ส่วนอีก skill หนึ่งก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark 30% ได้ใช้เอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกแสดงผลนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลเติบโตอีก 30% เมื่อตก landmark ของฉัน 85% สร้างร่างเงาแล้วก็เมื่อตกร่างเงา 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผมซึ่งไอเอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกอะ เงื่อนไขของมันอะ ถือว่ายากนะเอาตรงๆมันยากตรงอะไรคือมันยากตรงที่แบบกูต้องมานั่งรอ landmark อะ <laughs> ต้องมานั่งรอ landmark ฝ่ายตรงข้ามอะแล้วประเด็นคือตัวเนี้ยเล่นเดี่ยว2อะถ้าจะเอาไปเล่นนะ มันต้องมีจี้ป้องกันอะอย่างน้อยอะ1จี้เพื่อไม่ให้ตัวเองอะตกเป็นเป้าด้วยแล้วกันนะครับผมก็เลยผมก็คิดอยู่ว่าใส่จี้ป้องกันก็จะเป็น jetpack หนามน้ำแข็งเลยว่าได้นะครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมก็น่าจะได้รีวิวด้วยแล้วกันนะครับผมรู้สึกจะมีสองคลิปเลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วนวิธีการหานะครับผมวิธีการหาก็แน่นอนว่าไปสุ่มจากกุญแจอะ <laughs> ไปสุ่มจากกุญแจแล้วคือกุญแจเวนนั่นอะปกติผมจะไม่ค่อยมีดวงไง โอเคก็ให้คุณนะผมสะสมเสื้อของเคที่กางเกงของเคที่ผมไม่ได้กางเกงเลยปะเนี่ยเป็นกระโปรงแล้วกันเนาะเพราะว่ารูปทรงมันเป็นกระโปรงอะกระโปรงของเคที่แล้วก็ที่ประดับผมของเคที่นะผมอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นปีกอีโวของเคที่ถ้าเกิดคุณมีรับเคที่อยู่นะครับผม สามารถได้รับปีกอีโวของเคที่นะครับผมสะสม4ใบเพื่อแลกเป็นอีโวควิสกาเลต สะสม5ใบเพื่อแลกเป็นดาร์คเคที่สะสม6ใบเพื่อแลกอีโวยุนลังและนะครับผมและ หรืออีโวเคที่แล้วกันเพราะถ้าใช้คำว่าและมันคือสามารถแลกได้2ใบป่ะนี้คือผมแลกไปตั้งนานแล้วนะครับผมในใจอ่ะคือผมอ่ะอยากได้ยุนลังไงเพราะว่าไอยุนลังอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันก็โกงนะไม่ใช่ว่าไม่โกงอย่างน้อยก็แบบว่า มันก็เอามาแบบมันเป็นตัว meta ด้วยไงก็เอาเป็นตามนั้นแล้วกันนะครับผมก็เลยคิดว่าเอาเป็น ไอเคที่แล้วกันนะครับผมโอเค ก็เอา ตรงๆนะแม่ง มันจะ ถามว่าเล่นยากไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยเล่นแต่อีโวเกียวด้าก็นาเดียแบบฉบับเวอร์ชันแบบโหดๆอ่ะ ก็ นางก็โหดอยู่นะแต่ว่าคราวเนี้ยคือผมเจอมีเมียนด้วยไงก็เลยแบบว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกันเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะหมดเพียงเท่านี้เลยว่าได้นะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็มันเป็นการเพิ่มเอาเอฟเฟกต์เลือดไหลมา <laughs> แค่นี้เองนะครับผมมันก็ตามนั้นเลยว่าได้นะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub กันได้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย